เอาในขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเล่า โอ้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  เรื่องความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนถ้าเธอมันก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปจนลันลามาให้ใจเธอลันลายมีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอพร้อมกันแล้วสุดที่รักรักเธอคนเดียวจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you เอาอย่างเงียบอย่างเงียบขอเสียงกรี๊ดดังๆ โอ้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 ไม่ได้ตรงไม่ได้เกลียดไม่ได้เนียนไม่ได้ชิวแต่ว่าใจมันบิ้วอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งว่าคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่ไม่แต่ฉันที่เพลอโอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอพร้อมกันแล้ว ตะโกนดังๆว่าอยากคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าใจคิดถึงให้ฉันฟังซึ้งๆและอยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you เอาหน่อยขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว
น่ารักมาก
โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนเลิกหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสามคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆอ้าวบอกเลย พูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง อยากจะขอสามคำฝากไว้ I miss you คิดถึงซึ้งป่ะ
ขอบคุณนะฮะ เอาขอเสียงกับแดนเซอร์ของเราได้เลยนะฮะ แดนเซอร์ที่บอกว่าพวกเราคัดมาอย่างดีนะฮะบอกเลยนะฮะจะสังเกตว่าแดนเซอร์ที่ไปตามงานนี่จะมีไม่กี่คนนะฮะวนเวียนกันไปนะฮะเพราะว่ามาได้แค่นี้จริงๆนะฮะที่เหลือสูงเฉลี่ยเฉียดฟ้าเลยนะฮะ เอามาได้แค่นี้จริงๆนะฮะนะฮะ เป็นไงฮะ สนุกป่ะ ดีเนาะสนุกง่ายดีนะฮะ ก็เพิ่งผ่านวันเด็กไปเนาะใช่ไหมฮะ ไหนมีใครได้ของขวัญวันเด็กบ้างยกมือหน่อยนะฮะ คือดูว่า เด็กๆอะยกก็น่ารักดีนะฮะ แต่วันนี้เรามาสแกนดูว่าเอ๊ะ มีใครอายุเกินวัยหรือเปล่าว่าแบบ ไม่มีนะ ทุกคนยังอ่อนเยาว์และอ่อนวัยเสมอนะฮะ จริงๆถึงแม้ว่าตีนกาจะมาประมาณ3อันแล้วนะฮะ ล้อเล่นนะฮะล้อเล่นนะฮะมันเป็นตีนกาแห่งความสุขนะฮะ มันไม่ได้ขึ้นจาก ที่เรา อะไร อย่าว่าลิ้นนะ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่นะฮะ ลิ้นก็มีตีนกานะคุณ คือยิ้มทีนี่แบบว่า อย่าว่าแต่ตีนกาตีนไดโนเสาร์ดีกว่านะครับก็จะมาแบบขนาดนี้นะฮะไม่เป็นคนยิ้มบ่อยไงเป็นคนยิ้มบ่อยเป็นคนสดใสร่าเริงเนาะ <coughs> เนาะใช่ไหม จริงๆนะฮะ ก็วันเด็กนะฮะของลิศปีนี้ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ น่าสงสารเนาะควรที่จะไปรับของรางวัลกับเขาบ้างอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เลยนะฮะ เนาะ ฮะ อ้าวไม่เด็กเหรอเนี่ย บ้าเพิ่งผ่าน18มาเมื่อ2 ปีที่แล้วเอง นะฮะก็ ฮะ อ้าวถามหานี่ให้เลยเหรอตายแล้ว ขอบคุณฮะ ซองไหมฮะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับตายแล้ว ตอนเด็กๆเคยฝันว่าอยากเป็นลิเกนะฮะ เห็นพี่ชัยยามิตรชัยบอกว่าโอ้ได้สร้อยคออะไรไม่รู้นะครับเงินทองห้อยเต็มหัวเลยนะฮะเราอยากเป็นบ้างครับโตขึ้นมาไม่น่าเชื่อนะฮะเป็นนักร้องสากลเนี่ยนะฮะ ก็ได้เหมือนกันนะคุณนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ฮะ อะไรนะฮะ ขอเหรอ ว่าเราไม่รู้จักกัน เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อน คิดทุกคนนะฮะ ดีจริงๆนะฮะขอเช็ดเหงื่อนิดนึงนะ นี่เอาหมดทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย เห็นอะไรเอาหมดนะฮะ แหมพวกเธอนี่มันหลายใจจริงๆเลย ฮะ อะไรนะฮะ อ๋อ เนี่ยแหละเหมือนเมื่อวานนะฮะก็วันก่อนรีบไปตรวจสุขภาพให้เด็กประถมนะฮะน้องๆวิ่งมาเต็มเลยฮะวิ่งมาพี่ลิขอลายเซ็นหน่อยขอลายเซ็นหน่อยลิก็เลยหลอกเด็กนะฮะบอกว่าเอาไปทำไมลายเซ็นพี่ซื้อขนมกินก็ไม่ได้ น้องฮะ ไม่น้องเขาฉลาดนะน้องบอกว่าซื้อขนมกินไม่ได้แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ อันนี้น้องตอบจริงๆที่สาบานเลยเลยแบบโอ้โหอึ้งเลยครับผมนี่ต้องแบบนั่งเซ็นให้ทุกคนเลยครับ ผมนี่แบบภาระเลยนะครับแบบ หยิกเลยนะครับแบบโอเคน้องๆน้องๆก็น่ารักดีนะฮะซื้อขนมกินไม่ได้แต่มีคุณค่าทางจิตใจนะฮะ เพลงจริงพูดมากก็หิวน้ำนะฮะ น้ำก็จะเอาเหรอ ตายแล้ว เดี๋ยวน้ำค่อยเอานะขออิ่มก่อนนะฮะน้องฮะ แม่ อ่ะ ป๋าขา อ๋อยายสวัสดีครับยายครับครับคุณ ฮะ จ้าก็ควรจะทำไปแล้วแหละเนาะนะฮะอ่ะเพลงต่อไปดีกว่าไหมฮะเรานะนี่รู้สึกว่าพูดนานกว่าร้องเพลงอีกนะครับตอนนี้นะฮะ ดีแล้วด้วยนะฮะ อีกนิดเดียวจะเป็นโน้ตอุดมแล้วนะฮะอ่ะโอเคนะครับเพลงต่อไปก็ไปสนุกสนานกันต่อดีกว่านี่เตรียมแต่เพลงเร็วมาให้เลยนะฮะกับเพลงนี้ฮะคุณและคุณเท่านั้นครับ